สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาจะประกาศผลทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เรามาดูผลของรอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้ว ผลออก 6 ตัวนะครับ 496 705 นะครับ แอดจะให้ระบบแบบ 4 ตัวนะครับ 705 กับ 67 แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่หลัก 2 กับหลัก 8 นะครับ หลัก 2 กับหลัก 8 ไม่เข้านะครับ หลุด และในตาราง 18 ประตูก็ไม่มี 05 นะครับ ไม่มี 05 กับ 67 เดี๋ยวเรามาดูแนวทางของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางของหวยลาวพัฒนาชุด 18 ประตูนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาก็จะมี หลัก 5 ก็จะมี 52 53 58 59 50 51 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลัก 6 นะครับ หลัก 6 จะมี สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับ เลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด หลัก 6 ก็จะมี 62 63 68 69 60 61 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลัก 7 ตัวเลขที่นำมาแบ่งปันนี้แอดให้ฟรีนะครับ เลือกนำไปใช้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดจะนำไปใช้ก็นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ อย่าทำให้ตัวเองลำบาก แนวทางหวยลาวพัฒนาชุด 18 ประตูก็จะมี 3 หลักนะครับ หลัก 5 หลัก 6 หลัก 7 หลักละ 6 ตัว ต่อไปก็จะเป็นตัวเด่นรูดวิ่งนะครับ เด่นรูดวิ่งตามกำลังวันกับสถิติ แอดให้เด่นไปที่หลัก 6 นะครับ กับหลัก 9 เด่นลูกวิ่ง 6 กับ 9 นะครับ ไปก็จะเป็นชุด 3 ตัว แอด 3 ตัว แอดจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ส่งถึงมือถือของท่าน ชุด 3 ตัวก็จะมี 269 561 362 260 นะครับ เป็นสี่ชุดเด่นนะครับ นี่นะครับ สี่ชุดเด่น ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัล และขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ